โหมาอำนาจเจริญมื้อวานครับผมพี่น้อง
วันนี้ทองเบสกับแม่นุ่นก็ต้องเดินทางกลับอุบลแล้ว
สิกลับไปยังนั่นคลิปนี้มีคำตอบครับพี่น้องอื่นนั้นตื่นเช้าขึ้นมานะครับผมขอบคุณ
ก่อน ขอบ
พี พี เอฟ ซี เด้อครับผมฝากซื้อข้าวหมากคำพูกับน้ำแดงนะครับผมมาไหว้ศาลตายายเด้อครับเด้อโอ้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของทองเบสครับพี่น้องตื่นเช้าขึ้นน้ำมาท่านอาบครับก๊อกแก๊ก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 ทำหน้าที่ช่วงเช้าแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับผมบัดนี้เฮาก็จะมาปลุกน้องเพียงพินนะครับผมโอ้ยนอนหลับฝันดีจริงๆนะครับผมผุนนอนฟังคุณแม่นุ่นของเฮานะครับผมล่ำบวงสรวงโอ้ช่ำๆไปเลยทีเดียวน้องเพ่งพินเอ้ยตื่นได้แล้วเด้อวันนี้สิพากลับอุบลเด้อกลับอุบลด่วนนะครับเพราะว่าเฮาสิไปทำเรื่องเฮ็ดวีซ่าไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ออสเตรเลียพี่น้องเอ้ยโอ้ยชาตินี้ก็สิได้ไปออสเตรเลียพี่น้องเอ้ยเฮาก็ต้องกลับไปทำสเตทมง
เพิ่น นี่ ต้อง ออ ตอนนี้
statement นะครับทุกคนอาบน้ำให้น้องเพ่งพินแล้วเรียบร้อยนะครับผมทอมเบกก็มาอุ้มเอาน้องเพ่งพินซะแล้วนี่แม่นนท์ของเฮาก็กำลังเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดของแม่เฒ่าเองนะครับผมนี่ตอนนี้เรากำลังถ่ายรูปนะครับผมจัดเค้กวันเกิดไฟเซอร์ไพรส์แล้วไปที่เรียบร้อยนะครับผมเฮาก็เดินทางออกจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องอุบลราชธานีนะครับผมโอ้ยพอขายยังก็ว่าใส่เสื้อทองเบียดแท้
คน ผม ครับ
ไปอำนาจบ่ทันที่ใดนะครับผมทองเบียดกับนุ่นน้อยหิวก๋วยจับซะแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ใดมาอุบลอย่าลืมก๋วยจับอุบลนะครับผมร้านพี่อ้วนครัวเถื่อนคือ the best นะครับทุกคนก๋วยจับแล้วเฮาก็เดินทางมาฮอดบ้านน้องกินเพี้ยนของเฮานะครับผมโอ้ยบ้านหลังที่สองขี่รถผ่านฟิวโอ้ยเป็นตาสะออนหลายพี่น้องเอ้ยมาฮอดบ้านทางล่างแล้วนะครับผมทอมเอกก็มาขนของนะครับผมจัดห้ององห้องอัดไว้เตรียมเฮ็ดงงเฮ็ดงานนะครับผมนี่จัดจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กแม่หนุ่มของเฮาก็กำลังเอาน้องเพ่งพินของเฮานอนนะครับผมยาสวยก็มาเล่นน้ำน้องเพ่งพินด้วยเลยจากเดินทางมาแต่อำนาจนะครับผมส่งเช้าๆนะครับผมบ่ทันได้กินข้าวห้องท้องนะครับผมทองเบสก็เลยต้มก๋วยจับคั่วเถื่อนให้แม่นุ่นของเฮาบุ้ยเครื่องแบบจัดเต็มมากเลยเป็นจังไดแม่นุ่นเป็นจังไดนี่น้องเพ่งพินกินก๋วยจับบ่เพ่งพินว่าซั่นลูกนอนหลับพ่อกับแม่ก็ได้กินข้าวนะครับผมนี่ได้กินข้าวแล้วแล้วก็ตาก็กินคือกันกับพี่น้องเอ้ยได้เห็ดเผิงว่าซั่นโอ้สดเห็ดเผิงแซ่บๆกับข้าวปุ้นนะครับผมอืมตาเรากินข้าวเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยก่อนเฮาสิเดินทางไปทำธุระอยู่ข้างนอกวันนี้เฮาก็มาแวะเบิ่งบ้านนะครับผมโอ้ตอนนี้สร้างกำลังเฮ็ดอิหยังเนาะนี่ท่อประปาเนาะนี่เนาะเออท่อประปาท่อน้ำตรงน้ำตรงน้ำเสียงวดชีของเฮานะครับผมก็จะเป็นการก่ออิฐแล้วก็สาบนะครับผมแล้วก็เป็นการเกี่ยวกับหลอดไฟโคมไฟนะครับผมเป็นหม่องเสียบปลั๊กฟงปลั๊กไฟนะครับผมวันนี้ทองเบียดมาในเวลาอ่าบ่ายสองครึ่งนะครับผมวันนี้ทองเบียดก็จะมาบอกช่างนะครับผมว่าให้ใส่ไฟหม่องนี้หม่องนี้หม่องนี้นะครับผมเพราะว่าบ้านของเฮานี่เป็นบ้านเอ่อศิลปินนี่เนาะเออมักงันนะครับผมมักเสพมักงันเพราะว่าปลั๊กไฟมันสิบ่ค่อยพอกันปานใดนะครับผมทุกคนเอ้ยทองเบียดก็เลยแบบจัดเต็มได้จักหน่อยนะครับเรื่องปลั๊กฟงปลั๊กไฟพอได้เสียบนั่นเสียบนี่นะครับผมเป็นคนมักเสียบมันนะพี่น้องเอ๋ยนี่แม่นกของเฮานะครับผมกับพามาเบิ่งบรรยากาศทั้งเทิงนะครับผมนี่มันยามน้ำท่วมมันก็ท่วมไปเบิดนะครับผมเมียก็ก็จักจมยังเว้ายังพวกนี้ลมมันเย็นๆเลยสันละว่าเนี่ยลมมันเย็นไว้ๆนะครับผมทองเบรกก็คุยกับช่างแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทองเบรกก็บอกว่าเอาหมองมุมนี่ละช่างเด้อเอานี่นำเนี่ยจักหลอดนึงเออเอาอันนี้นำเนี่ยจักหมองนึงเด้อนี่ครับหมองเสียบนี่ได้จักหน่อยเด้อนี่ช่างก็กำลังซี่หูกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กโอ้ขยันขันแข็งแฮงครับพี่น้องมื้อนี้ช่างเขาเจ็ดคนลุ่มแต่บ้านข่อยกับบ้านนุ่น
ได้ หลัง ตอน
โอ้ยเฮ็ดคักนี่ทองเบสจนหัวขวนพี่น้องเอ้ย
เอาละพี่น้องมื้อนี้ก็ได้หนำใจแล้วครับบาดนี้ก็มาเซ็นทงเซ็นทันซะแล้วบาดนี้เออเฮาได้สมุดบัญชีคนละบัญชีย่างต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะครับผมโอ้มาฮอดแล้วพี่น้องเออทองเบสกสิกรนุ่นธิดาพรกรุงไทยว่าซั่นเอ้าเอาคักๆนะครับผมได้ทำธุระแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับบาดนี้ก็ได้ได้ขนมบ้าบินว่าซั่นแม่นุ่นของเฮาบอกว่าอยากไอติมว่าซั่นโอ้ยเอากินกินแม่นุ่นกินเออกินก๋วยจั๊บแล้วยังบ่พอเอามาเฮ็ดโซ่ถ้วยขวมโซ่ย่างมาบ่ทันที่ใดครับพี่น้องทองเบสบอกว่าเอาบ่ธิดาพรกินผักบ่ว่าซั่นธิดาพรบ่เคยปฏิเสธนะครับผมกินนะครับผมเออทองเบสก็บอกว่าเอาเบิ่งเขาสิตักให้ว่าซั่นเอาหยังแหน่ว่าซั่นธิดาพรว่าเอาผักกาดแก้วว่าซั่นโอ้มักโครีมักโครีเออตักตักตอกแต๊กตอกแต๊กตอกแต๊กนี่ตักแล้วแล้วนะครับผมก็ได้เป็นฟักทองนะบาดนี้เออฟักทองแล้วแล้วก็สิได้เป็นอิหยังเนาะอันนี้เป็นอันเม็ดอิหยังรู้พี่น้องแต่ว่าแซ่บแซ่บเออข้อยก็บ่ฮู้จักเม็ดเพราะว่าข้อยอ่านภาษาอังกฤษบ่แข็งแรงปานใดนะครับผมอันนี้ก็คือจั่งอั่นไข่มดแดงบ้านข้อยไปซั่นพี่น้องเอ้ยอันนี้นี่เป็นเม็ดทานตะวันนะครับผมทองเบสชอบมากอันนี้เออเทลงเบิดเลยเพราะว่าเขาเจ้าเติมตลอดอยู่แล้วนะครับผมธิดาพรผัดมาข้าวโพดบัดนี้เอาเออทองเบสเราว่าเอาหลายๆว่าซั่นนี่ทองเบสก็เลยตักผักคงผักขมนะครับผมนี่เอาเบิดนะครับผมบักนมบักนัดนี่ใส่ลงไปนะครับผมเออบักแตงนี่เรามักคักพี่น้องเราบอกว่าใส่หลายๆไปเลยว่าซั่นปูองปูอัดทองเบสก็ขนเขาขนเขานะครับผมกินเบิดบ่เนาะมื้อแลงนี่ไข่นกกระทงไข่นกกระทานะครับผมแซ่บนี่คนลงไปบักนัดบักอือฟักทองโอ้ยขนใส่นี่อันนี้เป็นชีสนะครับผมชีสเยิ้มๆพุ่นโอ้ยเฮ็ดคักขนมก็บ่เว้นครับพี่น้องเออตักใส่ตักใส่โอ้ยจนว่าเต็มอ้าวขนมกับปานนั้นบาดนี้ก็มาตัดสลัดแล้วบาดนี้น้ำสลงสลัดครับบาดนี้เอ้ยเทลงไปครับพี่น้องจวกจากจวกจากไปเลยทีเดียวโอ้ยเป็นตาแซ่บครับพี่น้องเบ้ยของธิดาพรนี่ต้องใส่ข้าวโพดปิดหัวนำเด้พี่น้องเพราะว่าเรามักข้าวโพดขนาดกล่องหนึ่งเฮานี่เฮาต้องไปแบ่งคุณตานำนะครับผมทุกคนเฮาก็เลยสั่งน้ำสลัดครีมนะครับเพิ่มอีกกล่องหนึงนะครับผมเออเพื่อไปเพื่อคุณตานำเรามักสลัดว่าซั่นบาดนี้เมนูของเฮาบอกว่าอยากซุปเห็ดนะครับผมทองเอกก็เลยเออจัดไปว่าซั่นโอ้เอาฉ่ำๆไปเลยเอาแบบเต็มๆไปเลยแม่นุ่นว่าเออเอาเอาคักๆเอาคักๆบัดนี้เออเตรียมแล้วแล้วเฮาก็มาใส่อันอิหยังนี่อันขนมปังกรอบขนมปังกรอบนะครับผมโอ้เราบอกว่าใส่หลายๆเลยว่าซั่นใส่แล้วแล้วทองเบสก็มาเอาไปให้พนักงานคิดตังค์แล้วบัดนี้โอ้ยกินสามคนก็บ่เบิดนะครับผมเบิ่งพี่น้องเอ้ยเราเพิ่งกินก๋วยจั๊บมาแล้วแล้วเราบอกว่าอยากราดหน้าว่าซั่นโอ้ยคักบ่ล่ะพี่น้องปานนั้นเราก็บ่อ้วนนะครับผมทุกคนเบิ่งที่แล้วเรากินกินข้าวเดียวมาบเข้าไปข้าวหนึ่งโอ้ยมาเซ็นทรัลยามใดห้ามพลาดนะครับร้านหมี่กรอบเรามักหลายเบิ่งที่ละพี่น้องทัดไปข้าวเดียวมาฮอดบ้านแล้วนะครับผมกินข้าวก็แซ่บนอนหลับลูกข้อยก็ตื่นนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสุผู้สุคนเอ้ยลูกข้อยตื่นแล้วไปเอาลูกก่อน